รัฐหนึ่งทางตอนใต้ของบราซิลนะคะ
อืมอืม
ที่สำคัญมีผู้เสียชีวิตด้วย10 รายแล้วนะคะแล้วก็ผู้สูญ
อืมอืม จากฝนตกหนัก
ใช่ค่ะ
แล้วน้ำท่วมนี่นะอืมอืม
ใช่ค่ะคือน้ำเขามาก็เหมือนแบบน้ำสีแบบ
อืม
น้ำตาลเหมือนน้ำที่ไหลออกมาจากป่าเหมือนของบ้านเราแบบนั้นเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะมีผู้สูญหายอย่างน้อยนะคะก็บอกว่า21รายนะคะ
อืมอืมอืม
ราวๆ 3,300 คนในพื้นที่ของ100 เขตเนี่ยนะคะอันนี้ก็ต้องอพยพหนีตายกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เกือบประมาณ
อืม
20,000 คนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยเพราะว่าฝนตกหนักมากๆนะคะซึ่งทางด้านของท่านผู้ว่าการรัฐนะคะที่ทางตอนใต้ของทางบราซิลนะก็บอกด้วยนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นภัยพิบัติที่เลวร้ายมากๆนะคะในประวัติศาสตร์ของรัฐเลยทีเดียวนะคะมูลค่าความเสียหายตอนนี้ที่เขาประเมินอยู่นะเบื้องต้นเลยนะคะประมาณ20ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ740ล้านบาทนะคะ
อืม อืม
ก็ตอนนี้ต้องแนะนำประชาชนในพื้นที่ของเขาหลีกเลี่ยงเส้นทางนะคะที่จะใช้เส้นทางหลวงทางหลักก่อนนะคะเนื่องจากเขาเกรงว่าอาจจะมีดินถล่มลงมาด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็สำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำนะคะหรือว่าเขตภูเขานะอันนี้ก็ต้องเร่งอพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยก็คือที่ศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยนั่นเองนะคะยังไงเอาใจช่วยนะคะ